มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงอร่อยจานเด็ดกับอร่อยดี สนับสนุนโดยหัวกะทิ 100%ตราอร่อยดีปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต อร่อยจานเด็ดกับอร่อยดีครับวันนี้เฮียซ้งเล่งหงครับอยู่ที่บริเวณถนนศรีนครินทร์นะครับที่ร้านมดแดงนะครับอร่อยดีก็บอกว่าที่ร้านแห่งนี้มีหนึ่งเมนูที่ใช้กะทิ 100%ตราอร่อยดีปรุงอาหารแล้วก็ขายดิบขายดีมากๆเลยเดี๋ยวตามเฮียซ้งเล่งหงเข้าไปข้างในตามหาความอร่อยกันเลยครับ
เร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเรา
ความอร่อยของเมนูนี้เขาจะเริ่มต้นจากการใส่น้ำมันพืชลงหม้อครับตามด้วยพริกแกงมัสมั่นนะครับแล้วก็ใส่เครื่องแกงต่างๆลงไปตามด้วยซี่โครงแกะคนให้เข้ากันเติมกะทิ 100% ตราอร่อยดีลงไปครับเคี่ยวให้น้ำกะทิซึมเข้าไปในซี่โครงแกะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บเกลือน้ำมะขามสุดท้ายใส่มันหอมใหญ่ถั่วลิสงลงไปครับเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะได้มัสมั่นแลมเสิร์ฟพร้อมโรตีเมนูสูตรอร่อยของร้านมดแดงอาหารไทยศรีนครินทร์ครับ
บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
แต่ทางร้านบอกว่าต้องทานกับโรตีครับเป็นสูตรของทางร้านเขาแต่ที่ขาดไม่ได้เขาบอกว่าต้องใส่น้ำจิ้มอาจารย์ลงไปด้วยครับผม อร่อยจานเด็ดขนาดนี้ครับกะทิ 100% ตราอร่อยดีขอมอบผลิตภัณฑ์และใบประกาศนียบัตรรับประกันความอร่อยไว้ให้กับทางร้านนะครับ ช่วงก๊วนชวนหิวสนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณภัตตาคารเล่งหงพระราม 2และสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 45 ปี ช่วงก๊วนชวนหิวครับเฮียซ้งเล่งหงวันนี้จัดไปเลยครับท่านผู้ชมครับจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่เรียกว่าอร่อยติดอันดับในกรุงเทพมหานครเลยชื่อว่าร้านครัวอรรถรสนะครับอยู่แถวๆซอยเสือใหญ่อุทิศนี่เองนะครับวันนี้ส่งน้องปีก๊วนชวนเที่ยวไปชิมก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไปชมบรรยากาศความน่ากินของก๋วยเตี๋ยวชามนี้กันเลยครับ
กลับมาพบกับช่วงก๊วนชวนหิวครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับ เต็มเต็มข้างหน้าผมครับโอ้โหนี่เลยครับเฮียซงจัดให้ผมพิเศษเลย ผมจะขอแนะนำก่อนว่าร้านนี้เนี่ยเขาจะขายพวกก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเส้นเล็กน้ำนะครับแล้วก็มีเส้นเล็กแห้งนะครับแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งโอ้โห อันเนี้ยเหมือนกับผัดไทยนะแต่เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยผัดแห้งโหน่าทานมากๆมีห่อไข่มาด้วยนะครับแล้วก็ขนมจีนซาวน้ำนะครับคุณผู้ชมแล้วก็สเต็กปลาทอดนะครับไม่ต้องเสียเวลาแล้วครับคุณผู้ชมลุยกันกับเส้นเล็กน้ำครับคุณผู้ชม
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
เส้นเขา เหนียวนุ่มอร่อยเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็เขาให้กินคู่กับตัว แคบหมู แล้วก็จะมีตัวถั่วฝักยาวหั่นเฉียงนะครับแล้วก็มีหมูสับอะครับเอาไปหมักนะครับแล้วก็จะมีหัวไชโป๊ซอยให้พอดีคำต่อจากก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วเนี่ยมาเจอเส้นเล็กแห้งเลยครับทานกันเข้าไปนี่กับอันนี้
เที่ยวกินกันให้สำราญ
ทานคู่กับตัวกากหมูหรือแคบหมูเนี่ย ทอดผมว่าอร่อยมากเลยนะจานนี้มาต่อกันนี่เลยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยผัดแห้งบอกได้เลยว่าพิเศษและหาทานได้ยากก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยนอกจากทานคู่พวกแคบหมูถั่วฝักยาวแล้วเนี่ยเขาต้องเสิร์ฟมาพร้อมกับมะนาวด้วย เส้นจันทร์ที่เอามาผัดก๋วยเตี๋ยวจานนี้ มันมีความเหนียวนุ่มอร่อยมากๆครับคุณผู้ชมต่อกันที่เมนูขนมจีนซาวน้ำครับมีสับปะรดลูกชิ้นปลาแล้วก็นี่กระเทียมแล้วก็ขิง
ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา กินกับพวกเรา
ตัวน้ำกะทิเขาเนี่ยเข้มข้นเข้ากับส่วนผสมตัวเส้นแล้วก็ตัวเครื่องเคียงได้เป็นอย่างดีมากพอคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันเนี่ยทานเข้าไปแล้วมันอร่อยอะครับคุณผู้ชมสเต็กปลาทอดนะครับคุณผู้ชมที่นี่เขาจะคัดสรรปลาดอลลี่อย่างดีมานะครับคุณผู้ชมแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังก่อนแล้วก็มาทอดเสิร์ฟพร้อมกับนี่เลยมีขนมปังโฮลวีตด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกิน
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณผู้ชมมาที่นี่แล้วต้องสั่งนะครับคุณผู้ชม
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน
โอ้โห วันนี้สุดยอดมากครับต้องขอขอบคุณเฮียซงเล่งหงครับที่แนะนำร้านอาหารร้านเด็ดๆอย่างครัวอรรถรสให้มาทานกันครับเรียกได้ว่ามาลองแล้วไม่ผิดหวังจริงๆครับขอบคุณเฮียซงครับผมขอ confirm ความอร่อยสุดยอด
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับการท่องเที่ยวของก๊วนชวนเที่ยวของเราสัปดาห์นี้แหมสนุกใช่ไหมครับก่อนลาจากไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดครับแล้วก็หัวกะทิ 100% ตราอร่อยดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท2ครับโดยเฉพาะที่สุขุมวิท2ครับเราจัดเทศกาลหูฉลามราคามหัศจรรย์ครับจาก600 บาทเหลือเพียง500 บาทเท่านั้นเองเป็นซุปหูฉลามไก่ข้นที่มีร้านเดียวในกรุงเทพมหานครนะครับอยากจะลิ้มลองเฮียซ้งเล่งของเชิญชวนเลยครับ 02 311 6155 นะครับนอกจากนั้นยังมีเป็ดปักกิ่งในราคา700 บาทเหลือเพียง480 บาทเท่านั้น 5 โมงเย็น 1 ทุ่มครึ่งนะครับอาหารจานนี้เป็นอาหารที่เรียกว่าใครๆไปชิมแล้วก็ติดใจเลยนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก๊วนชวนเที่ยวกับผมครับเฮียซงจากภัตตาคารเล่งหงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ทั่วไท กับก๊วนชวนเที่ยว